สวัสดีจ้า เข้าครัวคือเก่าค่ะ ยายอ้วน พบพ้อกับยายอ้วนแซบนัวร์ มื้อนี้ก็เข้าครัวคือเก่าค่ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันค่ะว่าเฮ็ดเมนูหยังกินกันดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายอ้วนสิลาบปลาดุกเนาะค่ะเนาะ ซื้อปลาดุกมาจากตลาด ซื้อที่จากเขาฟักมาปิ้งไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิมาฟักดีๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ว่าสิตำใส่บักม่วง ลาบแบบตำใส่บักม่วงน่ะแหมจ้ะพี่น้อง ตำใส่บักม่วงก็สิแซ่บ คิดว่าดอกว่าพี่น้อง ฟักต่อกันบ่ทันได้แล้วอยู่ ฟักแล้วเฮาก็สิไปตำๆ เนาะจ้ะ ตำใส่บักม่วง คือสิแซ่บหั้นนะ คิดว่าดอก ฟักหลายก็บ่ได้ เขียงข่อยแตก เขียงซื้ออยู่ไสก็แตกคือเก่าจ้ะพี่น้อง อันว่าแต่ฟากรับประกันเด้อ แตกคือเก่า เขียงนั่น เขียงอันนี้ใหญ่ข่อยจักไปไส ใหญ่ก็ใหญ่โพดเด้ หนัก อันนี้มันพอดีอยู่ แต่ว่ามันน่ะแตก ว่าหั่นก็ฟักมือเจ้าของนี่เกี่ยวว่ามันได้เลียด ไคแน่ตัวอยู่ลงมาแฮง มันบ่ประสานกันละมือก็เลย จ้ะ เบิ่งแน่ว่ามันหยังนี่แตกอีหลีพี่น้อง เขียงเบิ่งแน่ ตอนไหน อันนี้ก็น้อยโพดนี่สำหรับซอย เฮาฟักดีแล้วพี่น้อง ฟักได้ดีแล้ว เฮาจะไปตำใส่บักม่วง หาแนวตำก็เด้อ บักม่วงก็บ่ได้ไปหาอยู่ บักม่วงก็อยู่ต้นเจ้าของนี่ล่ะ บักม่วงก็อยู่ต้นเจ้าของ ต่อยเอาบ่ยาก ก็สิมีหอมเก็บอยู่อั่นห้างเจ้าของล่ะจ้ะ เก็บอยู่กระถางเจ้าของกับใบสะระแหน่ กับหอมป้อม เฮ็ดเป็นผักพร้อม เอาใส่ลาบพร้อมพี่น้อง นี่เฮาก็สิมีใบเคียผักหนอกนำจ้ะพี่น้อง บัวบกนั่นล่ะพี่น้อง เฮาล้างน้ำแช่น้ำไว้ก่อน เฮาต้องล้างหลายๆ น้ำเด้ เพราะเฮากินผักสดเนาะพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน หอมกัน ซอยหอมไว้ทานใส่ ซอยหน่อยหลาย ข่อยบ่มักซอยหน่อยเด้พี่น้อง ข่อยมักอีสานเขียวเห็นไหม ตอนใหญ่ๆ จักหน่อย ใส่ถ้วยไว้ เตรียมเคียงไว้เรียบร้อย เวลาเฮาเฮ็ดมันจั่งบ่ยากนะพี่น้อง ก็คือหอมป้อม ซอยไว้ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เอาไว้ถ้าใส่เลยบาดนี้ จ้า นี่บักม่วงเฮา อย่าใส่หลายพี่น้อง เพราะว่าพ่อบ้านลาวก็บ่มักส้มปานใดเนาะ แต่ว่าส้มบักม่วงมันก็สิส้มแซ่บอยู่ดอกข้อยว่า ใส่เสิร์ฟๆ ซะก่อนส่ำนี้เนาะ เอ้า ลงมือกันเฮ็ดโลดจ้าบัดนี้ เฮาสิไปลงมือกันเฮ็ดเลยบัดนี้ เด้อจ้า เอาปลาที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะจ้าเนาะ ลงใส่ครกเลย ปลาเฮ็ดไว้ ปลาลงไปแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เอาบักพริกบัดนี้ พริกลงไป ใส่เสิร์ฟๆ ก่อน มันสิเผ็ดโพด ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ผงนัว ใส่ไปพร้อมโลดพี่น้อง เพราะว่าทุกอย่างมันก็บ่ได้นั่นเนาะจ้ะเนาะ เฮาอย่าใส่หลายเด้อบาดนี้ ที่บ่สิใส่หลายก็คือน้ำปลาร้า เพราะว่าปลาเพิ่นปิ้งมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นบักม่วงใส่พร้อมกันโลด เฮาสิเอาลงไปยั่วๆ ยั่วๆ ใส่กัน เอา ยั่วเลยบาดนี้ ยั่วเลยบาด ตำให้มันเข้าๆ กันเนาะจ้ะเนาะ สิบ่ส้มดอกติ ส้มก็สิส้มพอดีแซ่บอยู่ดอกติ จ้ะ ขออนุญาตตำก่อนนะคะ แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง แซ่บแล้ว ก้อยปลาตำ ลาบปลาใส่บักม่วง ผักหอมเฮาลงไปเลยบัดนี้ เฮาสิบ่ตำ ผักหอมมันสิมุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ตำ เฮามาซงใส่ สมคิดอยากอยู่ดอกพี่น้องเนาะ เห็นแต่เพิ่นก้อยกะปอมเด้ เฮ็ดจั่งซี้เนาะ ก้อยกะปอมใส่บักม่วง ก้อยแง้ไปจั่งซั้น ซุมื้อนี้ก็หากินยากแล้วเนาะ แนวจั่งซั้นก็ได้ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็เคยได้กินอยู่เด้ ก้อยใส่บักม่วง ก้อยกะปอมใส่บักม่วง ไปจั่งซั้น จ้ะพี่น้อง เบิ่งในอีสานเขียวคักบ่ ผักข่อย เป็นตาแซ่บแท้เด้อบาดพี่น้อง เบิ่งสิ ผักนางอ่างหญ้าข่อยก็ได้ ขาดอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปพัก นี่ล่ะจ้า เสร็จแล้วจ้า ลาบปลาดุกใส่บักม่วงจ้ะพี่น้อง ผักหลายๆ ผักเฮาก็จะมี นี่ผักเหลียงบ่เขาเอิ้นเนาะ ผักไต้เนาะจ้ะ เฮาเอามาปลูกไว้เฮือนเฮา นี่ก็สิมีใบบักกอกหน่อยหนึ่ง ยอดบักกอก ผักหอมป้อม ใบบัวบกจ้ะพี่น้อง จ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวนำยายอ้วนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายอ้วนมีกำลังใจคลิปต่อๆ ไปเด้อค่ะ คลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ